สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเดรสผ้าฝ้ายตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านเราค่ะ แบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ส่วนของคอค่ะยังคงเป็นคอกลมนะคะ แขนตัวนี้เป็นแขนดีไซน์ใหม่ค่ะ แขนกระบอกนะคะ ด้านล่างเป็นการผ่าทางด้านข้างนะคะ เว้าโค้งด้านหน้าแล้วก็ไปย้วยด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะทำให้ดูอ่อนหวานนะคะ ดูละมุนมากค่ะ โชว์ความเป็นผ้าไทยนะคะ ทำให้ดูสวยหวานค่ะ มีการติดกระดุมน่ารักน่ารักให้นะคะ สองเม็ดทางด้านข้างให้ค่ะ ตัวนี้มีการปรับตกแต่งด้วยโบนะคะ ให้ที่ไหล่ทางด้านซ้ายค่ะ ปานี่สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีการติดกระดุมให้สี่เม็ดนะคะ ที่ตรงกลางชุดนะคะ ทำให้ชุดดูมีอะไรยิ่งขึ้น ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ชอบสามารถเลาะออกได้ค่ะ ลายตัวนี้จะบอกว่าเป็นลายที่แบบมีลวดลายเยอะแล้วก็สวยมากๆค่ะ ลายค่อนข้างจะละเอียดค่ะ คอลเลคชันนี้ทำมาทั้งหมดสองสีนะคะ สีในหุ่นตัวนี้เป็นสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพูสดใส สีที่สองนะคะ อีกสีหนึ่งก็เป็นยังคงเป็นพื้นเป็นชมพูนะคะ แต่ก็จะมีความเป็นเหลือง เป็นสีนูดนูดมาแซมนะคะ ตัวนี้ก็จะดูสะอาดตาค่ะ ดูสวยหวานเรียบร้อยค่ะ ดูละมุนผู้ดีมากค่ะ สีนี้ ไซส์นะคะ มี สามสิบแปด สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสอง นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายอัดกาวให้ค่ะ เป็นงานผ้าทอนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ